รู้หรือไม่คะว่าดิสนีย์แลนด์นะคะสวนสนุกในฝันของใครหลาย ๆ คนนะคะ มีสถานที่ลับด้วยค่ะทุกคน ใครอยากรู้บ้างว่าสถานที่ลับในดิสนีย์แลนด์เนี่ยมันคืออะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ Bedroomdolls เพื่อเป็นกำลังใจให้เนยด้วยนะคะ และสถานที่ลับแห่งนี้นะคะ ชื่อว่าคลับ 33 ค่ะทุกคน ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนก็จะต้องเข้าไปได้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเก็บค่าสมาชิกแบบราคาพรีเมียมมากๆค่ะ ก็คือ 33,000 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะคะ ก็ประมาณ1,100,000 บาท เท่านั้นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเก็บค่ารักษาสิทธิ์ด้วยนะคะ ปีละประมาณเป็นแสนๆเลยทุกคนคลับแห่งนี้นะคะ เปิดตัวที่ดิสนีย์แลนด์นะคะในปี 1967 ค่ะ และไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้ามาได้เพราะในปี 2017 นะคะดิสนีย์ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถรับคนเข้าคลับนี้ได้แล้วค่ะ เพราะว่าจะต้องต่อคิวยาวนานกันถึง 5 ปีเลยค่ะ มีคนมาสมัครคลับนี้เยอะมากๆ ซึ่งถามว่าไอ้คลับ 33 นี้เนี่ยมันดียังไง รู้ไหมคะว่าคลับ 33 นี้ค่ะ เป็นบัตรนะคะที่สามารถที่จะเข้าสวนสนุกได้รายปีค่ะ นอกจากนี้ยังมีตั๋วรายวันเข้าสวนสนุกได้ 50 ครั้งนะคะ และก็ยังมี private tour อีกค่ะ 5 ครั้งต่อ 1 ปี และนอกจากนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยเขามีการออกแบบดีไซน์อย่างหรูหรานะคะ โดยคุณวอลต์ดิสนีย์แล้วก็ภรรยาของเขานั่นเองคนดังนะคะไม่ว่าจะเป็นนักร้องดารานะคะ ก็มาที่นี่กันแบบเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอลตันจอห์นนะคะ แล้วก็คริสติน่าอากิเลล่าทอมแฮงส์ก็มากับเขาด้วยนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยยังมีตัวเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์จำหน่ายด้วยนะคะ ในคลับ 33 นี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลับ 33 ที่ดิสนีย์แลนด์ใครรู้สึกยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะคะสำหรับเนยแล้วนะเนยคิดว่าถ้าเราได้เป็นเจ้าของไอ้คลับ 33 นี่นะก็มันก็คงจะดีนะคะ แล้วก็แบบสำหรับคนที่บอกว่าชอบดิสนีย์แล้วก็อยากรู้สึกแบบ relax เหมือนแบบว่าเราไปเที่ยวเป็นบ้านหลังที่สองของเรานะคะ ก็คงจะมีความสุขมากๆเลย ทุกคนคิดยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะสำหรับวันนี้เนยไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะ วันนี้เนยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย